สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะพาน้องนำโชคกลับบ้านนะคะ ไปอยู่กับยายนะคะ เรามาดูกันซิว่า ระหว่างทางนะคะ แล้วก็เมื่อถึงบ้านแล้วนะคะ ปฏิกิริยาน้องจะเป็นยังไง มาดูกันเลยค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะคะที่มาของน้องนำโชคนะคะ ก็แจ้งนิดหนึ่งนะคะ ก็คือน้องนำโชคนะคะ แม่ของเขาอ่ะแม่ของน้องอะค่ะ ได้เสียตั้งแต่ 4 วันแรกที่คลอดน้องนะคะ เราก็เลยต้องนำน้องมาเลี้ยงโดยการให้กินนมแพะนะคะ เพราะโดยปกติแล้วนะคะ สุนัขอ่อนเนี่ยจะทานนมแพะไม่นิยมให้นมวัวนะคะ ท้องอาจจะอืดแล้วก็น้องอาจจะเสียชีวิตได้นะคะ เมื่อถึงบ้านนะคะ แม่ก็ป้อนนมนะคะ เอ็นดูกันทั้งบ้านเลยนะคะสำหรับน้องนำโชค นี่ดูหลังจากป้อนนมเสร็จเล่นอย่างสนุกสนานค่ะก่อนนอน